สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ แล้วถ้าเราเข้าใจเราว่าเรามี being อะไรมี belief อะไร เราจะเติบโตได้เพราะเราเข้าใจมันแล้วไง เมื่อก่อนนี้จิมมี่ก็มีอะไร value ค่าได้อยากไม่ได้อะ <laughs> มี need จิมมี่มี need certainty กับ connection and love มันจิมมี่ก็จะเป็นคนวางแผน จนตอนที่จิมมี่หย่าสามีคนไทยอะค่ะเขาบอก จิมมี่นี่วางแผนมาตลอดตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม จริง <laughs> มันเหมือนบุคลิกภาพเราเป็นอย่างนั้นเลยอะว่าว่าวางแผนจริงๆไม่ใช่จิมมี่เป็นคนอยากอยากให้ทุกอย่างมันเป็นระเบียบ พอเขาไม่เป็นระเบียบอะที่บอกว่ากางเกงอยู่ทางนั้นเหมือนกันเลย <laughs> แต่ ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างกัน แล้วเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรกับการที่จะถอนเกงแล้วไม่ใส่ตะกร้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวนะแต่มันเป็นมุมมองที่เขามีต่อโลก อืม ว่าเดี๋ยวก็ใส่แล้วอะ ต้องเอาไปพับไปเก็บไปแขวนทำไมเดี๋ยวก็ใส่แล้วเดี๋ยวก็ถอดกองนั้นเดี๋ยวหยิบใส่ใหม่ได้ ผู้ชายเขาคิดแบบนี้ไง อืมซึ่งมันเป็นความต่างที่เรามองเห็นไฟฉายเป็นคนละกระบอก นะคะจิมมี่ก็มี need แล้วมี fear มี fear of not being loved ถามว่าจิมมี่ transform มันยังไง พอเราพอจิมมี่เห็นเมื่อก่อนเนี้ย อย่างรอบนี้ดีมากนะ มีกระเป๋ามาสองใบเนาะ มีลูกกระเป๋ามาด้วย แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรที่มันเป็นแบรนด์อะไรกลับไปแล้ว เมื่อก่อนนี้ไปญี่ปุ่น ด้วยคนละกระเป๋ากับลูกค่ะ กลับมาซื้อ Samsonite อีกใบหนึ่งลาก กลับมาเพราะว่าข้างในเต็มไปด้วยของฝาก ซึ่งไม่ค่อยมีของเรา เพราะว่า fear of not being loved เพื่อนรู้ว่าเราไปญี่ปุ่น เฮ้ยไม่มีอะไรมาฝากเลยเหรอ คิดนี่คิดเอง เออ พอเรียนรู้ได้เช่นนั้นน่ะ ก็มาถามตัวเองว่าไม่ ในโลกนี้มีคนรักเราไม่พออีกเหรอ เพราะบางทีมันเหมือน นี้ทุกถัง นี้ทุกตัวมันเหมือนถังที่เราตวงใส่เข้าไปอะค่ะ บางทีมันเต็มแล้วเราไม่รู้ว่ามันเต็มอะ เราก็เติมอยู่นั่นแหละ แปลว่าเราทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราอีกแล้ว แต่เรายังทำอยู่เพราะมันคุ้นเคย ทีนี้ก็อยากให้คนรักทั่วโลก คือยังไม่พออยู่ในชีวิตรอบๆเนี้ย <laughs> คนรักยังไม่เยอะแยะมาก ข้อดีของมันก็คือจิมมี่ไปโค้ชใครไม่มีใครเกลียดจิมมี่อะ เวลาไปไปทำ chemistry check จิมมี่มักจะได้ งาน เพราะว่าเขาเลือกเราเนื่องจากเราเข้าไปใต้เขาว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเราเก่งกว่า ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเขาตัวเล็ก นี่คือศักยภาพของคนที่อยากให้ใครๆก็รัก แต่งตัวเนี่ยจะดูกาลเทศะมากเลย ที่นี่เขาแต่งตัวกันยังไง เข้าไปในไทยพาณิชย์ เราจะไม่มีวันใส่เสื้อสีเขียวไปเด็ดขาด ถามว่าทำไมถึงต้องคิดว่าจะใส่สีอะไร เพราะว่ามี fear of not belong to ไง เออมันมี fear สามตัวนะ ที่มันมีแค่สาม fear เองนะคะ อันที่หนึ่งคือ fear of not good enough อันที่สองคือ fear of not being loved อันที่สามคือ fear of not belong to จริงๆอ่ะ เรามีทั้งสามอัน แต่สองตัวข้างล่างทำงานกับจิมมี่มาก กลัวคนไม่รัก กลัวไม่ belong to มันจิมมี่ก็จะปรับตัวตามสภาพแวดล้อม มันมันมาตั้งแต่เด็กละ เพราะว่าพ่อแม่เลิกกัน พ่อเอาจิมมี่มาอยู่กับย่า จิมมี่ต้องปรับตัวให้เข้ากับย่ากับลุงกับป้าซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่มาก แล้วเราเป็นเป็นครอบครัวสองคนที่มากับพ่อ ก็ต้องมาอยู่ในบ้านซึ่งพ่อไปทำงาน ก็อยู่กับที่บ้านอ่ะ ฉันต้อง belong to แน่ๆ
ที่ที่ที่อาจารย์พูดมาหนูหนูรู้ละหนูเพิ่งมาปลดล็อกเมื่อกี้ว่า หนูกลัวไม่ดีพอ หนูทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเลย
ใช่
เพราะกลัวไม่ดีพอ
หนูหนูมี พี่น้องด้วยกันสามคนเนาะ
ค่ะ
พี่สาวหนูเป็นหมอค่ะ
อ่า
ส่วนน้องชายก็เรียนเก่งมาก
ค่ะ
แต่หนูว่าเป็นคนกลาง แต่ <coughs> ทีนี้หนูกลัวคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็พี่ป้าน้าอาไม่รักหนู
อืม
อย่างที่รักน้องชายหรือว่าพี่สาวหนูเพิ่งมาปลดล็อกเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่าตัวเองอะกลัวไม่ดีพอ
อืม
หนูเพิ่งมารู้เมื่อกี้ว่าอ๋อใช่ฉันกลัวฉันไม่ดีพอ
เออ
ว่าแต่พอหนูได้มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะหนูทำทุกอย่างเท่าที่หนูทำได้
อืม
หนูทำให้แม่เห็นว่า <coughs> พี่สาว ตอนนี้หนูก็กำลังเรียนแพทย์ใช่ไหมคะเป็นแพทย์แผนไทย
อืม
หนู หนูเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่าเฮ้ยเรากำลังแข่งกับพี่สาวอะ
อ่า
ก็พี่สาวก็เป็นแพทย์อะอะไรแบบนี้
อ่าโอเค
แล้วก็น้องชายก็เรียนเก่งอ๋อ
อืม
มัน หนูเพิ่งรู้ว่าหนูวิ่งตามว่าหนู
ต้องดีพออ่า
แค่ ต้องดีพอให้แม่รักอะ
เก่งมาก เก่งมากที่ reflect อันนี้ออกมาได้อ่ะเออเออ
หนูหนูเพิ่งรู้ตอนนี้เอง
แล้วจะทำไงต่อไปกับชีวิต
อืมหนูหนูหนูเรียนต่อไปค่ะเพราะว่าสิ่งที่หนูทำมันเป็นสิ่งที่หนูรักอะค่ะแล้วก็มันเป็นงานที่อยู่ที่นี่ที่ยังไม่มีใครทำ
อืม อ่า โอเค โอ้ถ้าทำได้อันนี้ significant เลยนะ มันเติม need ข้อ significant ข้อข้อสี่อะค่ะ เออแล้วเราก็จะได้ approve ตัวเองได้ คือ I am good enough มันไม่ได้ทำเพราะว่าจะแข่งกับพี่หรือน้อง แต่มันทำเพราะว่าเรารัก แค่นี้มันก็ชิฟแล้วอะ ขอบคุณมาก